ร่วมค้าของดี
สิงห์บุรีปลอดภัย
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรี จัดกิจกรรมจุดจำหน่ายสินค้าเกษตรและชุมชนในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ภายใต้ชื่องานร่วมค้าของดีสิงห์บุรีปลอดภัยครั้งที่ 1 โดยดำเนินงานภายใต้โครงการร่วมค้าเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ณ ตลาดเกษตรกร บริเวณสี่แยกดงมะขามเทศ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-7 ธันวาคม 2568 วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและเยียวยาผู้ผลิตสินค้าเกษตรและสินค้าชุมชน หลังสถานการณ์น้ำท่วม เปิดช่องทางให้เกษตรกรและผู้ประกอบการได้จำหน่ายสินค้าอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งสนับสนุนการเพิ่มมูลค่าสินค้า ยกระดับรายได้ และเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันให้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ อันเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการของเรากันบ้างนะคะ
ขอขอบคุณนะคะพาณิชย์จังหวัดนะคะที่มาร่วมจัดงานนะคะ กับตลาดเกษตรกรนะคะในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
กราบขอบคุณพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ก็ โครงการรวมค้าของดีสิงห์บุรีปลอดภัยนะครับ ก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดนะครับวันนี้ยอดขายดีมากๆครับ
กล้วยหอมท่าช้างบายวัฒนาก็ขอบคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ที่ให้โอกาสในการร่วมค้าของดีสิงห์บุรีปลอดภัยนะคะโครงการนี้มีประโยชน์สำหรับ ร้านเรามากค่ะ วันนี้ยอดขายปังมากนะคะ ก็ขอขอบคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในงานเล็กๆ น้อยๆที่เรานำมาให้รับชมกันค่ะ เต็มไปด้วยความคึกคัก ผู้ประกอบการนำสินค้ามาจำหน่ายมากมายหลากหลายกันเลยค่ะ ซึ่งการจัดงานทั้ง2วันนี้มียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นกว่า 119,000 บาทค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ